ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมารีวิว choco kit กันค่ะ choco kit นี่ แล้วเดี๋ยว หนูก็จะเอาส่วนผสมและของทั้งหมดออกมากันนะคะ ส่วนข้างในก็จะมี เป็นบิสกิตแท่งๆนะคะแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์เป็นถาดนะคะแบบนี้ แล้วก็จะมี ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก อะไรนะสติกเกอร์นะคะเป็นพวกสติกเกอร์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนแรกเราก็ต้องบีบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เข้าไปก่อนนะคะ มา อืม เราจะทำให้แต่ละอันอะเป็นสองสีนะคะ เป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ วิววิววิว นะคะ แล้วหนูก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเราบีบไปเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องเอานี่ เสียบเข้าไปเลยค่ะ เปิบ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราเอาไปแช่กันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ choco kit ของเราก็ได้เสร็จตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ นี่ดูสิอันนี้มันเหมือนเห็ดหรือว่าร่มเลยนะคะนี่ ตึ๊งๆนะคะ อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็สวย นะคะ สวยหมดทุกอันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอย่างสุดยอด มันอร่อยเหมือนสตรอเบอรี่และช็อกโกแลตเลยค่ะ อืม สำหรับบิสกิตนี่ก็อร่อยมากเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้หนูขอไปก่อนแล้วเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามหนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะติดตาม คลิปวิดีโอของหนูนะคะก็ ให้ดูคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งหยุดแล้วก็กดตรงนี้ นะคะแล้วกดติดตามตรงนี้ แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ แล้วหนูก็จะ แล้วคุณก็จะได้ดูคลิปวิดีโอทันทีที่หนูได้อัดคลิปวิดีโอไปค่ะ